เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Nonjopjop หรืออีลอนมิกนี่แหละผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ เอาล่ะ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อของฟรอปป้าจาก part ที่แล้ว part ที่แล้วมันเป็น part แรกกันแล้วกัน ตอนจบของคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะจำได้คือฟรอปป้าผมตายนะครับ และทีนี้ผมก็ นึกว่ามันจะแบบต้องเริ่มใหม่ผมก็เลย แบบไม่ได้เข้าไป1 วันเต็มเลย และเมื่อวานนะครับผมลองมาเล่นดู ก็ปรากฏว่ามันยังไม่เริ่มใหม่นะ ผมขออนุญาตปรับกราฟิกนะครับ ให้มัน auto ให้มัน auto โอเค คือมันไม่เริ่มใหม่แล้วผมก็เลยมาเล่นต่อสักพัก มันเล่น ไอ้เหี้ย สักพักนะครับมันเล่นเพลินเกินผมก็เลย <laughs> ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆดู ตอนนี้มี maid นะครับ maid มิกุ 2.0 แล้วก็มี นี่ผมให้ดู นี่ผมซื้อมาถึงขั้น อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ก็ซื้อแล้วเนี่ย Bigfoot Jin คูณ2 Floppa Cat Drop Random Item เนี่ย มันก็ซื้ออันนี้ ทหารแมวเอ้ยแมว Floppa นะครับ <coughs> เอาไว้ เพื่อที่จะป้องกัน bandit นะครับรอบที่แล้ว bandit มาตีฟอปป้าผมตายผมก็เลย นี่เอาไว้ป้องกัน2ตัวนะครับไม่ต้องห่วงมาไม่ถึงหน้านี้แน่นอน นะฮะ เฮ้ยอันนี้เป็นปุ๋ยขี้แมวนะปุ๋ยขี้แมวเอาใส่เพิ่ม อันนี้เขาเรียกว่ากัญชาแมว แล้วสิ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับโอ้โห นี่ คนงานฟอปป้า คนงานนะครับ auto คอย ฟาร์ม เฮ้ยหมามันตีเราหรือเปล่าไม่ตีนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหฟาร์มกัญชาแมวโอ้โห มีคนงานที่ทำงาน24ชั่วโมงนะครับ นี่ ดูเขาจะมีความสุขกันดีนะ <coughs> วันผมจำได้ว่าผมเข้าไปใน backroom นะแล้วก็ซื้อ ตะกี้ตัวอะไรวะ อ๋อแมวหมา เมื่อวานนะผมจำได้ว่าผมเข้าใน backroom แล้วก็ ผมซื้อของมาเยอะแยะนะครับแล้วพอหลังจากที่ผมออกเกมปุ๊บแบบของไม่เก็บในตัวไป สิ่ง reset หมดเลย อันนี้คือพวกป้ายเมนูนะครับมันเขียนบอกวิธีการทำ เราต้องกำจัด bandit นะครับหลังจากกำจัด bandit ปุ๊บมันจะเหมือนกับว่ามีกล่องจดหมายนะครับ กล่องจดหมายมันจะเรืองแสงนะนี่มันจะเรืองแสงนะครับสิ่งชมพู แล้วมันก็จะมีเมนูบอกให้เรานะครับตอนนี้ผมมาถึงแค่ราเมงเอง1 noodle 1 egg 1 soy ซื้อก่อน egg noodle แล้วก็ soy การที่เราจะ add เข้าไปนะครับ เราต้องกดถือ item ก่อนนะ ถือ item ก่อนแล้วก็ ถือ item ก่อนแล้ว add เข้าไป add เข้าไป add เข้าไป แล้วทีนี้มันบอกให้อะไร medium นะครับ ต้องใช้ medium cooking ไฟจะลุกแบบนี้อย่าตกใจนะครับ ปกติของมัน อันนี้คือลูกแก้วนะครับผมซื้อมา You Floppa will drop money after using a sketch post ก็5กราบเสร็จแล้วเฮ้ยขี้แมวขี้แมวขี้แมวโอ้เก็บ100ไหน ไหนมันจะทำอะไรยังไง เฮ้ยค่าความสุขของแมวผมลด ดูก่อนดูก่อนโอ้ slow แมว slow เอาสารจังเลย นี่มานี่ เล่นกับแมวนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเล่นกับแมว หมาด้วยอย่าลืมเล่นกับหมาท่านผู้ชมด้วย กินราเมงจะได้มีความสุข happiness แหมมีเพื่อนเยอะแยะจังเศร้าอยู่เหรอ นี่มันจะเรืองแสงนะครับ ดูสิ1 noodle 1 tomato 1 beef 1 noodle 1 tomato tomato แล้วก็1 beef beef คืออะไร
Beef.
breed ไม่ใช่ beef คือเนื้อ โทษทีท่านผู้ชมผมตกภาษาอังกฤษทุกเทอม เอ้าชิบหายแล้วมันบอกให้ medium หรือ low หรือ high ไม่รู้นะครับ ไม่มีบอก medium ก็แล้วกัน ทำอะไรดีไม่มีอะไรเลย สิ่งที่ผมอยากได้ในเกมนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือนี่สิ่งนี้ เรื่องแสงนะ นี่ particle นะครับ5 billion turn meteor into platinum bar ทำให้ อุกกาบาตนะครับที่เราเก็บมาจากการที่อุกกาบาตตกเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ1 billion ต่ออัน ซีดเลย1 billion แล้วเมื่อวานผมอุกกาบาตตกแล้วผมเก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆจน มันเยอะ ผมจำได้ว่าผมมีประมาณ10 กว่าอันนี่แหละตอนที่ผม AFK แล้วเก็บ เสียดายนะครับ10 billion เลยนะ ว่าไงครับคนงาน มีความสุขกันไหม กำลังเคิร์ฟเนี่ยนะ นี่อันนี้คือแม่มดนะครับท่านผู้ชมเราสามารถเก็บเห็ดนะเก็บพวกเห็ด ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เห็ด นี่เห็ดนะครับ นี่เราสามารถเก็บเห็ด นะกินได้ไหมอ่ะกินไม่ได้ เก็บเห็ดแล้วเอาไปแลกที่แม่มดนะครับมันจะเป็นยา เป็นยาแบบบวกค่า sanity แล้วก็บวก speed พวกนี้ นี่ sanity potion เฮ้ยมือแล้วเว้ย backroom open เอาโอเคได้เวลาเข้า backroom นะครับตังผมมีเยอะตอนนี้ผมจะซื้อ back ซื้อของใน backroom อ๋อมันจะขยับเฉพาะตอนที่ถึง 100% แล้วก็ขยับเก็บ ไป backroom กัน enter backroom backroom ผมจำได้ว่าจะมีทางเข้าทางออกเยอะแยะนะ ทางเข้ามันจะเยอะนะครับมัน เดี๋ยวนะ มันเยอะเราจะสุ่มสปอนเข้ามีทางเข้า 3-4 ทาง นี่ไงนี่ไงจำได้แล้ว นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางนะครับเมื่อกี้เรามาคนละทางกับทางนี้ โอ้โหกิน potion เพิ่ม potion โอเคผมจะหมดแล้วเพิ่มมา 10% เอง นี่ทางออก จำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหเอ้ย รีบซื้อ Baby Auto Saver น้ำฟอปป้าไม่ได้ทำอะไร นี่เมื่อวานผมซื้อมาผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ไล่แมงก็ไม่ได้ไล่ใบเด็ดก็ไม่ได้ sanity เยอะ sanity ลดเยอะนะครับท่านผู้ชม อาจจะตายก็ได้ อุ้ย sanity หมดตายเลย ซื้อของอะไรดีตอนนี้ อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าป้าผมไม่ต้องไปสู้อะไรแล้ว คือมีคนเฝ้าอยู่ตรงนี้ Pop Cat คูณ6 Floppa Cat Popping Sound ไม่ต้องเสียง3 million 3 ล้านคูณ6 Floppa Cat อิกรามี่3 million ผมว่าอันนี้น่าจะจำเป็นอันนี้ นะครับจะเป็น อะไรวะ ซื้อปลา หมานี่มันกินอันนี้ได้ไหมอ่ะ โอ้ย <coughs> โอเคได้อะไรได้ fish มันจะ random ของนะครับบางทีผมก็ได้ขี้แมวจากได้บ่อ อู้ได้ตังค์มันนี่ หลักพันเลยนะเนี่ย fish กินไหมน้องโดด น้องโดด วอป้า บอกว่าคืนนี้จะมีอีเวนต์ โอ้มัน random นะครับ กราบไหว้โอเคเต็ม 100% ไหน summon tomorrow before อะไรเนี่ย พอ มาแล้ว tomorrow แล้ว tomorrow โอ้ my god โอ้ shit โอ้ shit ทำไงดีเจ้าผม <laughs> ไม่มีดาบ ซื้อตาลเพิ่มได้ไหม ไม่ได้มี2อัน โอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย เชื่อฟอป้าไปตาย โอ้ shit ยินบล็อกทางยินบล็อกทางยินบล็อกทางฟอป้า กินสปาเกตตี้ก่อนโอเค มาดิมาดิมาดิ <laughs> เฮ้ยหมาโดนก็ช่วยว่ะ โอ้จะตาย จะตายจะตาย โอ้ตาย ไม่เป็นไร มีแค่ไม้เบ็ดกับปลา2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้านไอ้ตัวที่มันจะเข้าไปตีฟอปป้าผมให้ได้ ชิเมด โอ้ย ลงไป <laughs> ดาบเรากระจอกมากผมอยากได้ดาบที่มันดีกว่านี้ว่ะ หรือว่าดาบใน backroom อะที่เราไปซื้อใน backroom อะอะไร500นะครับ ไม่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าอันนั้นคือใช้ค่า bad date ที่มันมา ทุกวันไม่ได้ โอ้ my god เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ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  เก็บก่อนเก็บก่อน ถ้าไม่เก็บถ้าไม่รีบเก็บนะครับมันจะหายไวมาก ใช้ได้เท่าไหร่ทีละล้านมันนี่ อันนี้ได้ทีละล้านนะครับไอ กองสมบัติ ผมเงินได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมชอบอันนี้ ว้าว เจ๋งมากเลย เฮ้ยโอเคโอ้20 ล้านนะครับช่วยล่นระยะเวลาเยอะแยะ40 ล้านนะครับท่านผู้ชม ไวมาก Mushroom Mushroom ใส่ไม่ได้นะครับ Beef Noodle Tomato แล้วก็ Beef ลองเอา double เนื้อนะครับ Beef Tomato Noodle ไป double เนื้อจะได้ไหม คงไม่ผมว่าไม่รู้ดิ Backroom Open it now open โอเค เฮ้ยได้ปลามา ปลากิน ไป มีสปาเกตตี้ให้ เดี๋ยวนะ ให้ค่า happy เป็นเยอะๆนะครับมันจะได้ ให้ตังค์เราเยอะๆ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่น่าเป็นทางนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย49 14 13โอ้โห20 15 12ทางออก โอ้ยออกทันพอดีโอ้โห นี่ได้นี่ Baby Destroyer นะครับ อันนี้คืออะไรให้ฟอปปากินได้ไหม Extra Life ปัน โอ้ไม่นะครับ ทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง Satiety Potion อ๋อเมื่อกี้ <laughs> ถืออันนี้เหมือน <laughs> 45เป้าหมายของคลิปนี้เอาไปว่าผมจะซื้อไอ้50 ล้านนั้นนะครับ นี่ผมจะซื้อไอ้นี้50 million โอ้โหบ้าป้า made by my member my number 1 2 3 เดี๋ยวจะซื้อนี้ ถ้าซื้อปุ๊บจบคลิปเลยนะไม่งั้นจะนานเกินผมก็ตัดต่อบนคอมไม่เป็นเหมือนกัน มีจดหมายมาครับขอให้เป็นเมนูใหม่ ไรประโยชน์ <coughs> ดูดวงหน่อย A day lasts for 5 minutes on this plant. Beef tomato แล้วก็ noodle beef noodle tomato tomato noodle beef beef cooking ดูดวงทีไม่ได้ เอาค่าเช่ามา โอเค 49แล้วท่านผู้ชม ได้เวลาบอกลา โอเคสปาเกตตี้เสร็จพอดีนะครับ อ่ะให้ฟอกกากิน นี่ผมจะซื้ออันนี้มา ดูนะ50 million มาแล้วโอ้แมว เอาล่ะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ดูเงินเพิ่มขึ้นมาไวมาก7 ล้าน8 ล้าน9 ล้าน10 ล้านไม่20 <coughs> เอาล่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไม่เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะฮะ บ๊ายบาย